นัตถิกัมมังสมะพลังแรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ เมื่อครั้งที่คุณสมปองยังเด็ก มีเพื่อนบ้านคนหนึ่งเอางูเหลือมมาเลี้ยง โดยทำเป็นกรงสี่เหลี่ยมติดกับพื้นใช้ตาข่ายลวดขึงรอบแล้วก็ทำหลังคามุงด้วยหญ้าคากันแดดกันฝนให้ เพื่อนบ้านคนนี้ชื่อพี่แหวง เป็นเพื่อนกับพี่ชายคุณสมปอง แกมีอาชีพหาปลาแล้วก็รับจ้างทั่วไป งูเหลือมที่พี่แสวงเอามาใส่กรงเลี้ยงนี้ ได้มาจากเล้าไก่ขณะที่มันกำลังรัดไก่กระทงตัวหนึ่ง แล้วพี่แสวงก็เข้าไปจับด้วยมือเปล่าเอาใส่โอ่งน้ำไว้ก่อนแล้วก็ทำกรงเลี้ยงให้ งูเหลือมตัวนี้ตัวเท่าแขนเด็กยาวเมตรกว่า ก็สูญเสียอิสรภาพตั้งแต่โดนพี่แสวงเอาลงโอ่งน้ำเพียงแค่วันเดียวมันก็ได้ที่อยู่ใหม่กว้างแล้วก็โล่งกว่าแต่มันก็สูญเสียอิสรภาพอยู่ดี พี่แสวงได้ปลามาก็เอามาให้งูเหลือมกินเป็นอาหาร สามสี่วันแรกมันก็ไม่ยอมกิน เข้าใจว่าคงจะอิ่มไก่กระทงตัวนั้นอยู่ แต่หลังจากที่มันปล่อยซากไก่ออกมาแล้วมันก็เริ่มกินปลาด้วย ด้วยการขย้อนเข้าไปทีละนิดแล้วก็อิ่มไปอีกหลายวัน ลุงทองคำแกบอกว่าปกติแล้วงูเหลือมจะกินเป็ดกินไก่ชาวบ้าน แต่เมื่อมันสูญเสียอิสรภาพแล้วก็ต้องจำใจกินเพื่อประทังชีวิตเหมือนกับถูกยัดเยียดให้กิน น้องชายพี่แสวงชื่อหนุ่ย เป็นเพื่อนรุ่นเดียวกับคุณสมปอง ก็เคยไปเล่นด้วยบ่อยๆแต่ว่าเห็นงูเหลือมของพี่แสวงแล้วรู้สึกยังไงไม่รู้ ทั้งที่มันไม่มีพิษอะไร พี่แสวงเอามันออกมาจากกรงแล้วก็เอาพาดคอเดินไปเดินมาไม่รู้สึกหวาดกลัวขยะแขยงเลยสักนิด บางครั้งก็เดินเข้ามาหาคุณสมปองจนคุณสมปองเพ่นกระเจิง แล้วพี่แสวงก็หัวเราะด้วยความชอบใจ โดยที่คุณสมปองถึงกับอาการขนลุกขนชันด้วยความกลัว งูเหลือมตัวนั้นโตวันโตคืนด้วยเมนูปลาชนิดต่างๆจากตัวเท่าแขนเด็กก็เท่าแขนผู้ใหญ่ แล้วคุณสมปองก็เริ่มคุ้นกับมันเพราะว่าบางครั้ง ไอ้เจ้าหนุ่ยเพื่อนคุณสมปองก็เอาออกมาเล่นด้วย บางครั้งก็ปล่อยให้มันเลื้อยอยู่แถวหน้าบ้านหากมันไปไกลหูไกลตาดิก็ไปเอากลับมา ทุกคนในบ้านของพี่แสวงให้ความรักความเมตตางูเหลือมตัวนั้นเหมือนเป็นสมาชิกหนึ่งในครอบครัว แม้แต่หลานตัวเล็กๆของพี่แสวงก็ยังเล่นกับงูเหลือมอย่างสนุกสนานโดยที่ไม่มีใครถูกงูเหลือมตัวนั้นทำร้ายเอาเลย พี่แสวงตั้งชื่อมันว่าสมชายเพราะเป็นงูตัวผู้ แต่คงจะเป็นงูที่อาภัพรักไปตลอดชีวิต เพราะว่าชาตินี้คงไม่มีโอกาสได้เจองูสาวอีกแล้วเว้นแต่งูสาวจะมาหาเอง เมนูหลักของเจ้าสมชายก็คือปลาโดยเฉพาะพวกปลามีเกล็ด หากเป็นปลามีเงี้ยงอย่างปลากด ปลาขยงพี่แสวงก็จะตัดเงี้ยงทิ้งก่อนแล้วเอาให้มันกิน บางครั้งก็เอาใส่ถาดบางครั้งก็ป้อนเองกับมือ คุณสมปองได้สัมผัสมันกับมือครั้งแรกก็รู้สึกขนลุกขนชัน แต่ความกลัวได้หายไปหมดสิ้นเมื่อได้สัมผัสมันบ่อยๆบางครั้งมันก็รัดแขนรัดตัวจนแน่นต้องคอยแกะออกไม่กล้าเอาพาดคอเหมือนพี่แสวงเพราะกลัวมันรัดเอา มันโปรดปรานพวกปลาเหมือนกับไม่ใช่งูที่ชอบกินหนูกินไก่ แม้พี่แสวงจะเอาไก่ที่ตายแล้วให้มันกินมันก็ไม่ยอมกิน จนไก่ส่งกลิ่นเหม็นพี่แสวงถึงได้เอาไปฝัง อย่างไรก็ตามมีแต่ครอบครัวของพี่แสวงเท่านั้นที่รักงู ส่วนครอบครัวอื่นๆต่างพากันรังเกียจแม้กระทั่งงูเขียวตัวเล็กๆอย่าเอาไม้ฟาดจนตาย งูบางชนิดมีพิษเช่นงูเห่างูจงอางงูสามเหลี่ยม งูเหล่านี้เข้าบ้านใครถือว่ามีเคราะห์ต้องทำบุญบ้านภายในเจ็ดวันตามความเชื่อ แต่ทุกวันนี้มีหลายคนเลี้ยงไว้ในบ้านก็ไม่เห็นว่าจะมีเคราะห์อะไร คุณสมปองเป็นคนเกลียดงูมากยกเว้นเจ้าสมชายงูเหลือมของพี่แสวงที่โตวันโตคืน มันอยู่กรงเดิมหลายปีจนกระทั่งพี่แสวงทำกรงใหม่ให้ มีบ่อซีเมนต์ให้มันเล่นน้ำคลายร้อน เจ้าสมชายเป็นงูแสนรู้เวลาคุณสมปองไปเล่นกับเจ้าหนุ่ยนี่มันจะเลื้อยมาที่ตาข่ายลวดเอาปากโผล่ออกมาแล้วแลบลิ้นอย่างเป็นมิตร แล้วคุณสมปองก็เอานิ้วเคาะที่หัวของมันเบาๆหลังจากได้เจริญสัมพันธไมตรีกันแล้วก็จะเลื้อยกลับไปขดตัวอยู่ในที่ของมัน อย่างไรก็ตามไม่ใช่ว่าเจ้าสมชายจะขาดคู่ซะทีเดียว เพราะว่าหลังจากฉลองกรงใหม่ได้สองสามเดือน ก็มีงูเหลือมตัวหนึ่งมาป้วนเปี้ยนจะกินไก่ของเพื่อนบ้านแล้วเพื่อนบ้านก็มาบอกให้พี่แสวงไปช่วยจับ ปรากฏว่างูเหลือมตัวนั้นเป็นเพศเมีย พี่แสวงก็เลยจับคู่ให้เข้ากับเจ้าสมชายซะเลยพร้อมกับตั้งชื่องูเหลือมเพศเมียตัวนั้นว่าสมหญิงอ่า ตอนแรกงูเหลือมสองตัวนี้ก็ไม่เป็นมิตรกันหรอกโดยเฉพาะเจ้าสมชาย มักจะไล่สมหญิงเหมือนกับหวงที่หลายคนว่าอย่างนั้น แต่สำหรับความคิดของคุณสมปองนะมองไกลกว่านั้นคือคิดว่าเจ้าสมชายจะไล่ปล้ำสมหญิงมากกว่า เรื่องอย่างนี้ก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนหากจะว่าตามธรรมชาติแล้วมันก็น่าจะเป็นอย่างที่คุณสมปองคิด ใหม่ๆแม่สมหญิงก็ปฏิเสธที่จะกินปลาสด พี่แสวงต้องหาอาหารให้เป็นซี่โครงไก่เอาปลาใส่ไปด้วยจนมันชิน ก็เลยเลิกซื้อซี่โครงไก่แล้วก็ให้ปลาสดอย่างเดียว เมื่อมีคู่อย่างนี้แล้วอะไรๆมันก็เป็นไปตามธรรมชาติบทอัศจรรย์พันลึกเกิดขึ้นตอนไหนก็ไม่มีใครรู้ใครเห็น แต่รอจนแล้วจนเล่าสมหญิงก็ไม่ไข่สักที ชีวิตคนกับชีวิตงูมีความผูกพันกันแนบแน่นเกินที่คนอื่นจะเข้าใจ พี่แสวงและคนในครอบครัวต่างก็มีความผูกพันกับงูเหลือมสองตัวนี้ แล้วก็รอว่างูทั้งสองตัวจะมีสมาชิกใหม่เพิ่มขึ้นมาให้ชื่นใจ แต่ความรักก็มากับความพลัดพรากเหมือนพรหมลิขิตได้ขีดเส้นเอาไว้ เมื่อสมหญิงไม่ยอมกินปลาเหมือนเก่า จนพี่แสวงต้องไปซื้อซี่โครงไก่เอามาให้กินแต่สมหญิงก็ไม่ยอมกินอยู่ดี แต่แล้วเช้าวันหนึ่งก็พบว่าสมหญิงตายแล้ว สมชายก็คลอเคลียกับร่างอันแน่นิ่งของสมหญิงด้วยความโศกเศร้า มันคอยเอาปากกระทุ้งตามหัวและตามลำตัวของสมหญิงเหมือนจะปลุกให้ตื่น แต่สมหญิงก็ไม่ขยับไหวติงเพราะว่าหมดลมหายใจไปแล้ว พี่แสวงปล่อยให้สมชายคลอเคลียอยู่กับร่างไร้วิญญาณของสมหญิง จนสมหญิงเริ่มขึ้นอืดถึงได้ขุดหลุมลึกเมตรกว่าอยู่ใกล้กรงแล้วก็เอาร่างของสมหญิงลงฝัง ส่วนเจ้าสมชายก็อยู่ในความซึมเศร้าเหมือนกับคนที่ตรอมใจ พี่แสวงต้องมันเอามันออกมาเล่นด้วยแต่มันก็ทำท่าเบื่อหน่ายไม่ยอมเล่นด้วยเหมือนเมื่อก่อน แม้ว่าทุกคนพยายามหยอกล้อมันยังไงมันก็เอาแต่จะเลื้อยหนีเล่นเอาทุกคนพลอยไม่สบายใจไปด้วย คุณสมปองยืนอยู่หน้ากรงเอาขาไก่สดสอดเข้าตาข่ายลวดมันก็เฉยๆ ไม่ยอมเลื้อยมากินเหมือนแต่ก่อน เจ้าสมชายคงจะเสียใจที่คู่รักของมันมาตายจาก ก็เลยไม่ยอมกินอาหารจนกระทั่งวันหนึ่งเพื่อนบ้านของพี่แสวงได้นิมนต์พระมาฉันอาหารเช้าที่บ้าน แล้วหลวงพ่อ มาเห็นเจ้าสมชายก็เลยสอบถามจนทราบเรื่องแล้วก็หลวงพ่อก็บอกกับพี่แสวงว่าให้เอาไปปล่อยคืนธรรมชาติ เพื่อที่มันจะได้พบกับงูเหลือมสาวตัวใหม่ หากขังเลี้ยงไว้อย่างนี้เดี๋ยวเจ้าสมชายจะตรอมใจตายอย่างแน่นอน แม้ว่าการพลัดพรากระหว่างคนกับงูจะยังไม่เกิด แต่พี่แสวงกับสมาชิกในครอบครัวก็ให้ความสำคัญในเรื่องนี้ ก็เลยมีมติว่าจะต้องเอาเจ้าสมชายไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติเพื่อให้มันได้พบกับงูเหลือมสาวตัวใหม่ จะได้หายจากความโศกเศร้าเสียที เจ้าสมชายถูกนำขึ้นรถกระบะ ท่ามกลางครอบครัวของพี่แสวงที่ไปส่งอย่างคับคั่ง ทุกคนมีความผูกพันกันเป็นอย่างดี พยายามหยอกล้อกับมันตลอดทาง จนกระทั่งไปถึงแนวป่าริมแม่น้ำจึงจอดรถแล้วก็เอามันลงมาเพื่อจะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกรา เช่นเดียวกับเจ้าสมชายที่ถูกเลี้ยงอยู่กับคนมาหลายปี เมื่อได้มาสัมผัสกับธรรมชาติที่เปรียบเสมือนบ้านของมันโดยแท้มันก็ย่อมตื่นตาตื่นใจเป็นธรรมดา แต่ละคนผลัดเปลี่ยนเอาเจ้าสมชายขึ้นคล้องคอ บางคนก็จูบเป็นการสั่งลา แล้วก็พูดกับมันด้วยน้ำเสียงสั่นเครือแล้วก็น้ำตาที่เอ่อคลอเบ้าทีเดียว เจ้าสมชายไม่ได้มีการตอบรับอะไรเพราะมันคงจะตื่นเต้นกับบ้านใหม่ของมันที่เป็นผืนป่าอุดมสมบูรณ์และชุ่มชื้น เพราะว่าอยู่ติดกับแม่น้ำ ไม่มีใครห่วงเรื่องการกินของมันเพราะอยู่ด้วยกันมาหลายปี มันจะกินปลาเป็นอาหารเมื่ออยู่ใกล้น้ำก็คงจะหาปลากินได้ไม่ยาก เมื่อใกล้เวลาแห่งการพลัดพรากเล่นเอาบางคนถึงกับกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่ แล้วเสียงร้องไห้ระงมก็ดังขึ้นเมื่อเจ้าสมชายเลื้อยช้าๆเข้าไปในแนวป่า สายตาของทุกคนก็จับจ้องไปที่เจ้าสมชายแล้วก็ก้าวตามไปดูจนมันหายลับตา แล้วก็เลยพากันกลับมาที่รถกระบะเพื่อเดินทางกลับบ้าน แม้ว่าไม่มีใครมองเห็นมันแล้วแต่ทุกคนก็โบกมือให้มันด้วยความอาลัยอาวรณ์ พ่อของพี่แสวงเคลื่อนรถไปข้างหน้าช้าๆสายตาของคนที่นั่งอยู่กระบะท้ายยังมองไปยังจุดปล่อยเจ้าสมชายเหมือนอยากจะเห็นมันอีกเป็นครั้งสุดท้าย เสร็จแล้วก็มีเสียงแบบพ่อพ่อพ่อจอดจอดจอด เสียงเคาะตัวถังรถกระบะดังหึม พร้อมกับเสียงของคนที่นั่งอยู่ท้ายรถบอกให้จอดจนพ่อของพี่แสวงต้องเหยียบเบรกกึก คนที่นั่งอยู่ท้ายรถต่างกระโจนลงจากกระบะวิ่งไปหาเจ้าสมชาย ที่เลื้อยออกมาจากแนวป่าแล้วเสียงร้องไห้ก็ดังระงมขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เจ้าสมชายถูกนำขึ้นรถกระบะด้วยความดีใจของทุกคนเมื่อกลับมาถึงบ้านก็มีการกินเลี้ยงฉลองกันทั้งคนทั้งงู ชีวิตกับความรักระหว่างคนกับงูเป็นไปอย่างชื่นมื่นเจ้าสมชายเองก็คงไม่อยากหนีไปไหนเพราะหากมันต้องการบ้านใหม่ที่เป็นธรรมชาติจริงๆมันก็คงเลื้อยเข้าป่าเข้าดงหรือไม่ก็ลงน้ำลงท่าไปแล้วไม่โผล่ออกมาให้เห็นอีก สิ่งมีชีวิตใดๆก็ตามย่อมมีอายุไขหรือไม่ก็มีโรคภัยเป็นธรรมดา เจ้าสมชายเองก็เช่นกันมันอยู่เป็นสมาชิกในครอบครัวของพี่แสวงสิบกว่าปี ก่อนที่จะตายจากไปยังความโศกเศร้าให้กับทุกคนถึงขนาดต้องหลั่งน้ำตาให้มัน งานแห่งความโศกเศร้าคลาเคล้าด้วยน้ำตาทุกคนในครอบครัวพี่แสวงต่างพากันเสียงสั่นเครือกับการจากไปของมัน ร่างอันแน่นิ่งของเจ้าสมชายถูกวางบนเสื่อไส้นุ่น มีการจุดธูปจุดเทียนไหว้พอตอนเย็นก็นิมนต์พระมาสวดให้ทำเหมือนงานศพคนตายไม่มีผิด คุณสมปองเศร้าสะเทือนใจกับการจากไปของมัน ได้แต่จุดธูปบอกกล่าวให้ไปสู่ที่ชอบที่ชอบแต่ไม่ถึงขนาดไหว้เหมือนกับคนอื่นเขาไหว้กัน รูปถ่ายของเจ้าสมชายถูกนำไปขยายใส่กรอบไม้มาวางอยู่ใกล้ๆกับร่างของมัน พร้อมกับระบุชื่อวันตายของมันไว้ด้วยเสร็จสรรพ น้ำใจจากเพื่อนบ้านก็ไหลมา คนแล้วคนเล่าทุกคนมีความเห็นพ้องต้องกันว่าให้ฝังที่เดียวกับ สมหญิงคู่รักของมันที่ตายไปก่อนแล้ว พี่แสวงก็ตั้งใจอย่างนั้นก็เลยตกลงเพื่อให้มันได้อยู่กับคู่รักของมันตราบชั่วนิรันดร์ คนที่เคยรังเกียจเจ้าสมชายว่าเห็นงูแล้วขยะแขยงแล้วก็เกลียดเอามากๆเมื่อรู้ว่าเจ้าสมชายตายแล้วก็มีหลายคนที่จะอดสะเทือนใจด้วยไม่ได้ งานแห่งความโศกเศร้ามีสองวันได้นิมนต์พระมาสวดสองคืนด้วยความรักและความอาลัยที่มีให้กับสัตว์เดรัจฉานตัวหนึ่ง ในที่สุดวันแห่งการพลัดพรากจริงๆที่ทุกคน จะไม่ได้เห็นมันอีกก็มาถึงเมื่อตอนเย็นวันที่สามที่มันได้จากโลกนี้ไป บรรยากาศเหมือนกับงานศพคนตายไม่มีผิดเพราะว่ามีการเปิดเพลงธรณีกันแสงด้วย แล้วก็ยังนิมนต์พระทำพิธีให้อย่างสมเกียรติของงูเหลือมตัวหนึ่ง หลุมที่เคยขุดเพื่อเอาร่างของสมหญิงลงฝังนั้นถูกขุดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วร่างของเจ้าสมชายก็ค่อยๆถูกปล่อยลงทับกับกระดูกของสมหญิงตามด้วยดอกไม้และกลีบดอกไม้ พี่แสวงก็คงจะอาลัยอาวรณ์กับมันมากถึงขนาดนั่งอยู่กับปากหลุมร้องไห้ จนพี่สมรักซึ่งเป็นพี่สาวต้องไปเอาออกมาให้เพื่อนบ้านเอาดินกลบจนเรียบร้อยดีแล้วก็เอาดอกไม้วางเหนือหลุม ท่ามกลางเสียงร่ำไห้แล้วก็น้ำตาที่หลายคนกลั้นเอาไว้ไม่อยู่ บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้า แม้มันจะเป็นเพียงงูเหลือมตัวหนึ่งแต่มันก็รู้จักความรักความเศร้าโศก แม้มันจะไม่ได้สร้างคุณงามความดีอะไรไว้แต่มันก็ไม่เคยเบียดเบียนทำร้ายใครนะคุณสมปอง เล่าเรื่องนี้บอกว่าเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับครอบครัวหนึ่งที่มีความรักและความผูกพันกับเพื่อนร่วมโลก ซึ่งคนส่วนใหญ่มองว่าไม่น่าจะอยู่ร่วมกันได้แต่ว่าหลายคนได้เห็นแล้วมันเกิดขึ้นได้จริงๆกรรมุนาวัตติโลโกครับ สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ชนิดใดก็ตามครับ มีเรื่องแปลกๆของผู้ชายคนหนึ่งครับผู้ชายคนนี้ชื่อตาก้อน แกเป็นช่างปะซ่อมเสื้อผ้า ตาเฒ่าคนนี้หลังค่อมแล้วแกก็ไม่ชอบใจเลยที่แมวมักจะมาส่งเสียงทำให้แกต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึกบ่อยๆถ้ามันร้องงาวงาวตอนที่พวกมันติดสัดก็ยิ่งทำให้แกหงุดหงิดมากเป็นทวีคูณเพราะว่ามันดังมาก ตอนที่แกยังเด็กๆแกกลัวแมวมากนอนกลางคืนมันมาร้องแกกลัวจนตัวสั่น ชักผ้าห่มคลุมโปง แล้วมันก็จะทำให้แกนอนไม่หลับอยู่อีกนานเชียว พอแกโตทำงานได้แกทำงานอยู่กับบ้าน แม่ของแกรับเสื้อโหลมาเย็บแล้วก็ให้แกเย็บด้วยช่วยกันกับแม่ แกก็จะก้มหน้าก้มตาทำงานไป แต่ว่าบางคืนแกกำลังทำงานอยู่แล้วแมวมันมาร้อง ทั้งที่มีเสียงผีจักดังอยู่แกก็ยังสะดุ้งเฮือกหนาวไปถึงหัวใจ พอได้สติแกก็ต้องวางมือจากงานนั้นผุดลุกขึ้นแล้วก็โผล่หน้าต่างออกไปไล่มันอย่างโกรธเคือง มีอยู่หลายคนที่ไม่ชอบนิสัยใจคอของแกพอเขารู้ว่าแกกลัวแมวเขาก็ย่องกันมาเลยทำเสียงแมวหลอกที่หน้าประตูแล้วก็หลบไป แกโผล่พรวดออกมาจากบ้านก็ไม่เห็นอะไร ทำแบบนี้แกก็ยิ่งคลั่งเห็นแมวเป็นไม่ได้จะต้องไล่มันเตลิดเปิดเปิงไป พวกนั้นมันจะทำให้แกเป็นโรคประสาท จริงๆแล้วพวกเขาก็ว่าแกบ้าอยู่แล้วไม่มีใครเหมือนอย่างแกที่จะเกลียดแล้วก็กลัวแมวอย่างเข้ากระดูกดำอย่างนั้น ตอนหลังๆแกหยิบอะไรได้ก็ขว้างใส่ทางต้นเสียงไปเลย พวกรักสนุกบนความทุกข์ของคนอื่นก็เลยไม่ค่อยกล้าอ่าที่โดนบ้างไม่โดนบ้างก็เห็นจะเป็นแมวตัวจริงนั่นแหละ แต่พวกแมวมันก็ไวแทบจะไม่เคยตกเป็นเป้า พวกเจ้าของแมวและคนใจบุญคนสงสารแมวก็พากันเกลียดตาก้อน หาว่าแกใจคอโหดร้ายหาทางจัดการกับแกอยากจะไล่แกออกไปจากหมู่บ้านแต่ก็ทำไม่ได้ จะทำอย่างนั้นได้ยังไงไม่มีอำนาจอะไร จะไปแจ้งตำรวจข้อหาทารุณสัตว์ก็ไม่มีหลักฐานอะไรอยู่ในมือ ก็เลยรวมหัวกันไม่เอาเสื้อผ้าไปจ้างแกปะซ่อม หลังจากนั้นก็พากันไปพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านที่ชาวบ้านพากันนับถือเลื่อมใส นั่นก็คือศาลเจ้าแม่จันหอม ศาลเจ้าแม่หลังนี้เก่าแก่อยู่มานานเล่ากันว่าเมื่อก่อนอยู่ใต้ใต้ต้นไม้ต้นหนึ่ง มีบางคนบอกว่าต้นไม้นั่นเป็นต้นจันทร์ ชาวบ้านหลายคนก็ไปจุดธูปจุดเทียนกราบไหว้วอนขอให้เจ้าแม่นี่ไล่ตะก้อนให้ไปพ้นจากหมู่บ้านให้แกไปอยู่ที่อื่นให้ห่างไกลผู้คนห่างไกลชาวบ้านชาวช่องเขา แกจะได้ไม่ไปทำกับแมวของใครอีก แกก็รู้พวกชาวบ้านมันล้วนแต่ตัวแสบต่อหน้ามันเรียกแกตะก้อนอ่า พอคล้อยหลังเท่านั้นมันเรียกแกไอ้คอม มันไม่มีใครดีสักคนแกก็เลยไม่อยากจะญาติดีกับใครอยู่มันคนเดียวอย่างนี้แหละ แล้วก็อยากจะทำอะไรก็ทำไม่ต้องไปสนใจใครเขาจะว่ายังไงก็ช่างเขา ชาวบ้านไปกราบไหว้ขอให้เจ้าแม่จันหอมช่วยแล้วก็ยังไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นกับตาก้อน แกก็ยังอยู่แล้วก็ยังคงไล่ตะเพิดแมวด้วยเสียงดังลั่นอยู่แทบทุกคืน ที่เสียงแกสั่นนั่นเป็นเพราะแกกล้ากล้ากลัวกลัวใจคอไม่อยู่กับเนื้อกับตัวด้วยความกลัวแมว มัวแต่ไล่แมวมันก็ทำให้แกไม่ค่อยได้หลับได้นอนในตอนกลางคืน แกก็อาศัยงีบเอาในตอนกลางวัน แกอยู่คนเดียวแม่ตายไปนานแล้ว ตั้งแต่แม่ตายแกก็อยู่คนเดียวเรื่อยมา แกก็ไม่มีห่วงอะไรลูกเต้าก็ไม่มี แต่ก่อนโน้นแกก็เคยมีเมียกับเขาอยู่คนหนึ่งผอมๆดำๆเป็นคนขยันตอนนี้ไม่อยู่แล้วเสียชีวิตตอนออกลูกใหม่ๆออกลูกมาใหม่ๆอยู่ไฟได้สองสามวันก็ไม่เอาแล้วบอกว่าเบื่อ เสียเวลาอยู่ไฟนะไปลงน้ำ ไปลอยคอแช่น้ำเก็บยอดผักบุ้งเอาไปขายมดลูกเกิดอักเสบจนตาย แล้วต่อมาลูกเล็กๆนั้นอยู่ดีๆยามดึกในคืนที่เงียบสงัดก็ชักเกร็งตาเหลือกตาค้าง แล้วก็ตายตามแม่ไปแกก็ตกใจพูดไม่ออก เหตุร้ายนี้เกิดหลังจากที่ผู้เป็นแม่ตายไปเพียงเจ็ดวันจนชาวบ้านพูดกันว่าแม่ที่ตายนะเขามารับเอาลูกไปอยู่ด้วยกัน แกก็ไม่รู้เหมือนกันว่าความจริงเป็นยังไง แม่ของแกบอกว่า ตอนที่เด็กกำลังชักเกร็งอยู่นั้นแกเห็นเงาดำใหญ่ทาบวูบลงมาที่ทารกน้อยแล้วเด็กก็ขาดใจ ตอนที่ลูกของแกเกิดพวกแมวมาร้องกันใหญ่ คืนที่เด็กตายพวกมันก็มาร้องกันอีกแกถลันออกไปดูพวกมันจนไม่ทันเห็นตอนที่ลูกสิ้นลม แกเห็นว่าเจ้าแมวพวกนั้นมันเป็นแมวสีดำอ้าวมันมาจากไหนกันทั้งสี่ห้าตัว มารวมตัวกันมาส่งเสียงร้องแง้วง้าวที่ข้างบ้านของแกเหมือนกับพวกมันนัดหมายกันมาทำการนี้โดยเฉพาะ หลังจากเสียลูกไป แกก็คอยดูว่าแมวผีพวกนั้นมันจะมาแถวบ้านแกอีกไหม ก็ไม่ปรากฏว่าพวกมันจะมาแสดงว่าการมาของพวกมันในครั้งนั้นพวกมันจงใจพากันมา อันเนี้ยทำให้แกเกลียดแมวดำมากกว่าแมวอื่นตั้งแต่นั้นมา แล้วแกก็กลัวมันด้วยในเวลาเดียวกันอืมไอ้แมวดำนี่ แกเห็นเนื้อตัวดำๆของมันแล้วทำให้แกอดนึกถึงผีสางและความตายไม่ได้ ลูกเมียตายไปก่อนแล้วแม่ก็มาตายทีหลัง ก่อนแม่ตายแม่ก็ขายจักรเย็บผ้า เป็นจักรอุตสาหกรรมใหญ่ๆที่มีอยู่สองคันแม่ขายไปหมดเหลือเอาไว้แต่จักรแม่บ้านคันเล็กๆรับงานปะเย็บซ่อมเสื้อผ้าเปลี่ยนซิป แม่บอกว่าทำมาหากินมานานแล้วหยุดเสียที จักรไม่ได้ใช้แล้วก็ไม่อยากจะเก็บเอาไว้ก็ขายไปเอาเงินมากินมาใช้กันในครอบครัวแม่เย็บจักรมาตั้งแต่สาวๆตั้งแต่ยังไม่แต่งงานกับพ่อ ที่แต่งงานกับพ่อก็เพราะว่าพ่อเป็นลูกชายนายจ้างของแม่ พอแต่งงานกันแล้วก็แยกตัวมาทำกิจการของตัวเองแต่ก้อนนี่จำหน้าพ่อไม่ได้เพราะว่าพ่อตายตั้งแต่แกยังไม่รู้ประสีประสา ทีนี้พอแม่ตายแล้วแกก็เลยต้องอยู่คนเดียวตลอดมาไม่คิดจะมีเมียใหม่หายากไม่มีใครเขาอยากจะได้คนหลังค่อม เมียคนที่ตายกว่าจะได้มาก็ต้องอาศัยคนอื่นคนอื่นที่ว่านั่นก็คือแม่ เพราะแม่ช่วยหรอกจึงสำเร็จเสร็จสม ฐานะทางบ้านของหล่อนไม่เคยดี แม่ก็เลยจ้างมาช่วยงานเย็บผ้าให้ช่วยตัดขี้ด้ายเสื้อผ้าที่รับมาเย็บนี่แหละก็เลยทำให้ได้อยู่ใกล้ชิดกัน แม่ก็คงจะรู้แล้วว่าแกจะต้องชอบหล่อนส่วนแม่นะชอบอยู่แล้ว ก็หล่อนเป็นคนขยันทำมาหากินไม่หยุดมือไม่ยอมว่าง พอแม่เห็นทีท่าว่าชอบพอกันแม่ก็รวบรัดไปสู่ขอกับพ่อแม่หล่อนแล้วก็จับให้แต่งงานกันซะเลย แม่คิดว่าขืนปล่อยช้าไปฝ่ายหญิงก็อาจจะฉุกคิดได้ว่าลูกชายของนางนั้นหลังค่อม เวลาอยู่เงียบๆคนเดียวแกก็มักจะคิดถึงแมวดำ เจ้าพวกแมวผีเหล่านี้มันร้องกันแล้วแกก็ต้องเสียลูกไปทำให้แกอดคิดไม่ได้ว่าไอ้พวกแมวนั้นมันพากันมาส่งเสียงสาปแช่งให้ลูกของแกตายตายไปเสียหรือมันยังไงกันแน่ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆก็นับว่ามันเลวมากเนี่ยไอ้พวกแมวนี่ แกยังคงอยู่ที่บ้านไม่มีใครไล่แกไปจากบ้านเก่าบ้านเกิดของแกได้ เจ้าแม่จันหอมก็คงจะไม่เห็นด้วยกับพวกแม่บ้านทั้งหลายที่จะใช้อำนาจลึกลับ มาทำให้แกต้องจากบ้านที่แกมีความทรงจำมากมายของแกไป ท่านก็เลยไม่ได้ทำอะไรแก แกมักจะคิดถึงตัวเองอยู่บ่อยๆ คิดถึงหลังค่อม มันเป็นมาตั้งแต่กำเนิดเกิดมาไม่เหมือนคนอื่นเขาแต่แกก็มีหัวจิตหัวใจเหมือนกับชาวบ้านชาวช่อง แล้วแกก็กลัวตายเหมือนกับคนอื่นนั่นแหละแม้จะมีบางคนเห็นสภาพของแกแล้วพูดว่าเออเกิดมาเป็นแบบนี้กูตายซะดีกว่า ใครอยากตายก็ตายไปสิแต่แกไม่อยากตายนี่แกอยากจะอยู่ค้ำฟ้าซะด้วยซ้ำ แกเคยคิดว่าคนเราเกิดมาทำไมต้องตายด้วยเกิดแล้วไม่ตายไม่ได้เหรออยู่มาอย่างนี้ไปเรื่อยๆไปเลย อยู่ไปเท่าที่อยากจะอยู่อยู่นานเท่าไหร่ก็ได้เออถ้าเป็นอย่างนั้นได้แกคิดว่าแกจะอยู่ให้ตลอดไปเลย อยู่มาคืนนึงแกฝันถึงเมียไม่ได้ฝันถึงมานานแล้ว เมียมาเตือนว่าอย่าไปเด็ดผักบุ้งในคลองหน้าบ้านนะแกก็ถามว่าทำไมเมียก็บอกว่าบอกได้แค่นี้ละเสร็จแล้วก็แวบหายไป ตื่นนอนก็ยังจำได้ว่าเมียมาพูดเตือนเรื่องอะไร ความจริงแกนึกอยากกินแกงส้มผักบุ้งมาหลายวันแล้วก็ว่าจะไปเก็บผักบุ้งมาแกงเมียก็มาห้ามซะก่อนเอ๊ะมันมีอะไรไม่ให้ไปเก็บผักบุ้ง ก็เด็ดกินอยู่เป็นประจำเอามาต้มจิ้มน้ำพริกเอามาผัดน้ำมันบางทีก็ยังมาดองจิ้มน้ำพริกกินอีกด้วย แกไม่เชื่อแกก็ไปไปตอนบ่ายๆมันทำให้แกเกือบจมน้ำตายลอยคอเด็ดยอดผักบุ้งอยู่จู่ๆเกิดหน้ามืดวูบดำมืดเหมือนกลางคืนเลย รีบสูดลมหายใจลึกๆสองสามเฮือกจนได้สติขึ้นมากลับเข้าฝั่งทันที ดีนะที่เมื่อคืนเมียเตือนแกก็คอยระวังอยู่ เออไม่รู้หน้ามืดเป็นเพราะอะไรอาจจะนอนไม่พอ ก็คงจะเป็นเพราะไอ้พวกแมวบ้านั่นแหละมันคอยแต่จะมารบกวนอืม แกก็โทษมันอีกแล้ว เวลาหมดแล้วท่านผู้ฟังที่เคารพขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์ยอดพบกันใหม่วันต่อไปครับสวัสดีครับ